สวัสดีครับ สวัสดีช่อง Socialincome นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ ครับวันนี้เราจะมาทำการส่งเว็บไซต์นี้ครับผม Freepik นะครับ Freepik Freepik นี่ได้ยินมานานแล้วนะครับ เว็บนี้นะครับค่อนข้างที่จะส่งยากแล้วก็ตรวจสอบยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าใครที่ส่งเว็บนี้ผ่านนะครับ ก็จะเริ่มมียอดโหลดตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Freepik Contributor นะครับ ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับอัปโหลด รูปภาพวิดีโอเวกเตอร์นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมจะทำการนะครับส่งไฟล์ตรวจสอบนะครับ ไฟล์สอบก็คือ สิบ ภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมส่งผ่าน ห้า ภาพแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมส่งไปแล้วนะครับ ครั้งแรกอลองดูนะครับ มันก็ผ่านไป ห้า ภาพ โดนตีกลับ reject ไป ห้า ภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยว save ไว้ก่อนนะครับ มาดูภาพที่โดน reject กันก่อนนะครับนะนี่ครับ ภาพที่ผมโดน reject นะครับ จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ภาพนี้เป็นภาพผ้าม่านนะครับ โดน reject นะครับ เป็นโดนข้อหา similar นะครับ ภาพซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็ quality standard นะครับ ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มี quality standard แล้วก็มีเป็น noise นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาให้ส่งเป็นเวกเตอร์นะครับ เนี่ยเป็นภาพขาวดำแล้วมีพื้นหลังนะครับ อันนี้ก็จะส่งเป็นเวกเตอร์นะครับ อันนี้เราส่งไม่ถูกนะครับ โดนตีกลับมา ห้า ภาพนะครับ แล้วก็ที่ Public หรือเผยแพร่ในการขายนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มาดูกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เริ่มมียอดโหลดแล้วนะครับ คือผ่านปุ๊บ มีคนโหลดเลยนะครับ นี่นะครับ ภาพนี้ผ่านนะครับ เป็นภาพพื้นหลัง abstract หรือภาพ background นั่นเองนะครับ เนี่ย แล้วก็ภาพที่สองก็จะเป็นภาพลวดหนามนะครับ ภาพที่สามก็จะเป็น background อีกแล้วนะครับ ภาพสี่ก็เป็น background นะครับ เป็นผ้าม่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภาพที่ห้าเป็น background ซีเมนต์นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ยอดโหลดนะครับ นี่ยอดโหลดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ยอดโหลดอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็คือยอดเงินที่ได้นะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ เท่าที่ผมทราบก็จะเป็นเขาจะเป็นอะไรอะยอดเงินนะครับ เป็นเงินยูโรหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นยูโรแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ยอดโหลด ศู จุดศูนย์หก ยูโรนะครับ หนึ่งโหลดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อ่ะ ภาพนี้ห้าโหลดเลยนะครับ ภาพนี้ห้าโหลดเลยนะครับ ได้มา ศูนย์จุดสามสอง ยูโรนะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่งโหลดนะครับ นี่ภาพนี้ได้หนึ่งโหลดนะครับ ภาพนี้ได้สามโหลดนะครับ สามโหลดนี้ได้มา ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ยูโรเลยนะครับ นี่ นะ ผมว่าเว็บนี้ เป็นเว็บง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราอย่าส่งภาพซ้ำนะครับ ให้คัดภาพแล้วก็ส่งดีกว่านะครับ เพราะว่าตามจุดประสงค์เขาก็คือแบบนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะส่งยากนิดนึงครับ แค่ให้เราคัดภาพหนึ่งภาพที่มันไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป เว็บเว็บ Freepik นะครับ เว็บ Freepik เนี่ยจะเน้นภาพที่เอาไปทำงานต่อนะครับสำหรับคนที่เอาไปทำกราฟิกนะครับ อย่างพื้นหลังอย่างเวกเตอร์อะไรพวกนี้นะ ก็จะส่งได้ได้ดีแล้วก็มียอดโหลดนะครับ ทีนี้นะครับมาดูในฝั่งของการส่งไฟล์กันบ้างนะครับ ในการอัปโหลดไฟล์นะครับ เมื่อเข้ามาสมัครอะไรเรียบร้อยนะครับ มาหน้านี้นะครับ มาหน้า dashboard นะครับ เขาก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ พวกนี้จะเป็นเมนูนะ นี่เนี่ยเมนูทั้งหมดเลยนะครับ dashboard ไฟล์ status นะครับ อะไรพวกนี้จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราไปที่นะครับไฟล์นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเห็นไฟล์ที่ยังไม่ได้กด submit นะครับ ก็คือ not yet submitted นะครับ อันนี้ไฟล์รอส่งนะครับ ผมอัปโหลดขึ้นไปแล้วนะครับ วิธีการอัปโหลดนะครับ ให้เราอัปโหลดตรงนี้ครับ ไฟล์อัปโหลดนะครับ ปุ่มอัปโหลดจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่พออัปโหลดเสร็จนะครับ เขาก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปใส่พวก keyword นะครับ หรือคำค้นชื่อภาพอะไรตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราไปใส่ตรงนี้ แต่ว่าทีนี้ในขั้นตอนที่จะทำให้มันง่ายกว่านี้นะครับ ก็คือการเซฟหรือการฝัง keyword ลงไปในภาพก่อนที่จะอัปโหลดนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าใครสะดวกก็ทำไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้อง มานั่งกดแล้วก็วางกดแล้วก็วางนะครับ จะเสียเวลานะครับ เมื่อเรา คัดเลือกภาพนะครับ อันดับแรกให้เราส่งแค่ สิบ ก่อนนะครับ อัปโหลดแค่ สิบ ไฟล์นะครับ อัปโหลดแค่ สิบ ไฟล์นะครับ อย่าไปอัพเยอะนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ให้นะครับ เราก็ต้องนั่งลบนะครับ ตอนนี้ผมอัปโหลดแค่ สิบ ไฟล์นะครับ มาดูกันนะครับ พออัปโหลดนะครับ ไปดูหน้าอัปโหลดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มอัปโหลดเนี่ยเขาก็จะมี ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการอัปโหลดนะครับ สามารถ drag หรือ drop ไฟล์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ลากมาใส่ก็ได้ หรือจะกดตรง browse ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ากดตรง browse ตรงนี้นะครับ เขาจะไปเลือกภาพที่เราจะต้องส่งที่จะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการอัปโหลดเสร็จนะครับ เขาจะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับเช็คงานนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามี สิบ ไฟล์นะครับ เราอัปโหลดเสร็จแล้ว นะครับ ตรงนี้ผมก็พยายามหารูปภาพนะครับ พยายามไม่ให้มันซ้ำกันนะครับ ทีนี้ทำยังไงจะได้เราจะแก้ไขนะครับ ให้เราไปตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ จะมีปุ่ม ปุ่มเป็นดินสอนะครับ กดไปเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะพาเรามาที่การแก้ไข keyword แก้ไขคำค้น แก้ไขชื่อนะครับ ให้เราทำการกดนะครับ กดไปที่รูปภาพนะครับ ถ้าสมมติว่าไฟล์นี้นะครับ มันไม่มี title นะครับ หรือชื่อภาพเนี่ย มันตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ กรอบสีแดงนะครับ ถ้าอันไหนเสร็จสมบูรณ์จะขึ้นกรอบสีเขียวนะครับ เตรียมที่จะส่งไปตรง revision นะครับนะครับ ตรวจสอบนะครับ ถ้ามันพร้อมมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ การที่ไม่พร้อมนี่มีอยู่สองส่วนนะครับหนึ่งก็คือ title นะครับสองก็คือ tag นะครับ tag ก็คือ keyword นะครับ อันนี้ผมแจ้งไปแล้วว่าถ้าใครขี้เกียจมาก๊อปวางหรือมาพิมพ์นะครับ ให้ฝังลงไปในภาพได้เลยนะครับ ในขั้นตอนที่เข้า Lightroom หรือใช้โปรแกรมอะไรกันก็ได้นะครับ ที่ฝัง tag หรือฝัง keyword เข้าไปในภาพก่อนนะครับ ค่อยค่อยอัปโหลดขึ้นมานะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ title ก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะทีนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะพอใส่เสร็จนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวเห็นไหมครับนะตอนนี้ภาพผมเป็นสีเขียวทั้งหมดก็คือผมใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งชื่อภาพ title แล้วก็ tag ที่เป็น keyword นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ save นะครับ ตรงนี้นะครับ save ตรงด้านล่างนะครับอ่า save ไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ไฟล์ทั้งหมดทั้ง สิบ ภาพเนี่ย จะเริ่มมีสีเขียวครอบทั้งหมดแล้วนะครับ แสดงว่ามันพร้อมที่จะส่งไปตรวจนะครับ มาทีนี้เราจะส่งตรวจกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เขาให้ส่งให้อัพแค่ สิบ ภาพในการส่งตรวจนะครับ แล้วเราก็ทำการ send to revision กันนะครับ ตรงนี้ครับคือการส่งตรวจนะครับ กดไปเลยครับหนึ่งครั้งนะครับ เขาบอกว่า there are ten slash ten resource ready to send นะครับ ก็พร้อมในการตรวจนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม continue เรียบร้อยนะครับ กดเสร็จปุ่มปุ่ม continue เสร็จนะครับ นี่ครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาตรงแถวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะหายไปนะครับ มันไปอยู่ตรงไหนนะมาดูนะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ status นะครับ general โทษที <laughs> ไฟล์นะครับ อยู่ที่ไฟล์ อ่า มันจะอยู่ที่ไฟล์นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้นว่า under revision นะครับ จากด้านบนนะครับ not yet สิบ ภาพนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ under revision ก็คืออยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ ถ้ามันผ่านเขาก็จะเป็นปรับให้เป็น publisher นะครับ ถ้ามันโดน reject หรือโดนตีกลับ เขาก็จะกดหรือส่งภาพไปที่ตรงนี้ reject นะครับ แล้วก็มีข้อความมีข้อหานะครับ แจ้งให้เราทราบนะครับ ที่สำคัญนะครับ อยากให้มันมาอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ ก็คือ Publisher นะครับ เพราะว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้ได้เยอะๆนะครับ เราก็จะมีโอกาสขายได้นะครับ แล้วมันก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรทำเงินให้เราได้นะครับ สำหรับเว็บนี้ก็เป็นการส่งคร่าวๆนะครับ ใครที่สนใจหรือใครที่กำลังมองหา การส่งภาพออนไลน์ของเว็บ Freepik อยู่นะครับ ก็ดูเว็บนี้หรือช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการอัปเดตอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ส่งไปที่เว็บ Adobe Stock นะครับ เว็บ Shutterstock แล้วก็เว็บที่สามนะครับ ผมก็จะสมัครไปที่เว็บ Freepik นะครับ แล้วก็เว็บที่สี่นะครับ ผมสมัครไปที่เว็บอ่าอะไรอะ อะไรนะ เว็บทีซี่นะอ่าเว็บทีซี่ที่เป็นสีส้มนะครับ อันนั้นก็สมัครไปแล้วนะ อันนั้นก็เริ่มมียอดโหลดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้า dashboard นะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาดีนะครับ เขาจะมีบอกว่า Freepik Top File นะครับ ที่มียอดดาวน์โหลดเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟล์นี้นี่มียอดดาวน์โหลดเยอะเลยนะครับ ตั้ง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โหลดนะครับ แล้วก็มีบอกว่าใครเป็นเจ้าของด้วยนะครับ นี่ โห ถ้าได้ระดับนี้นะครับ ถือว่า ไม่ต้องทำมาหากินอะไรฮะ อัพโหลดแต่ภาพอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะไป ศึกษาต่อนะครับ ในเรื่องของการทำ สาม ดี นะครับ เพื่อเอามาใช้ในงานของการขายภาพออนไลน์นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะครับ สวัสดีครับผม